สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS ผู้แทนพระองค์ทรงจุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศบูชาพระรัตนตรัยเนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันวิสาขบูชา เวลา 17 นาฬิกา ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลเสด็จแทนพระองค์ ไปทรงจุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา ได้แก่ วัดพระศรีรัตนศาสดารามจำนวน 4 เล่ม วัดบวรนิเวศวิหารจำนวน 2 เล่ม วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามจำนวน 2 เล่ม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามจำนวน 2 เล่ม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามจำนวน 2 เล่ม และวัดนิเวศธรรมประวัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวน 2 เล่ม